เอาสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ลากา เอฟ ซี นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวรถไถซิ่งครับ ครับสวัสดีไปยังแฟนเพจบ่าวรถไถกันล้านครับ โอ้โห คลิปนี้พาเบิงครับโอ้โห ตำนาน โอ้ โอ้แน่นอนด้วย เอาลุยกันต่อ หลังจากที่ ถามซื้อเสียงเรียงน้ำฟ้าแล้วแล้วว่าหน้าตาคือยังผู้โก้คือยังเบาบนแต่ว่าท่าน มันก็หักมันทีละฟ้าว่าท่านดอก เอาจัดต่อครับ หลังจากที่ หารถ สิบล้อมาเทให้เราอยู่ อ่ะป้าป๋าเราจัดการ เราว่าบ่ได้ขับประจำมาท่าน ของพ่อบายได้สองมือ โอ้เสียงไหม ผมมากเสียง เราใจดีนะ หวด เออ มาป๋า หวด บับ โอ้โห โอ้ โอ้โถ โอ้ โอ้โถ เธอเดียวมิดซีรีเนาะ โอ้ เฮ้ยสุดยอดอีบอ น่ะ เล่าเข่าเกียร์เท่ากัน เฮ้ย เอาเที่ยวนี้มันคือว่าเข่าหรอป้าป๋า อุ้ยคนส่วนจุดดิ้นขึ้น โอ้เราว่ามันบ่คือเขาขับประจำนี่เราว่า นั่น เขาแล้วได้บ้านถอยจากรถเลย บัดย่ำเขาถือจังหวะมันก็เขาง่ายแล้วว่ะ เอา อีป้าป๋าเราสิใส่กวางบักใหญ่อีกบ้านเที่ยวนี้ว่ายังไงเขาเกียร์บันได อยู่กึบเขาพอ อยู่เขาว่า ร่างแกแต่พ่อคุยรถนี่ก็ได้ D ห้า บี กด เน็กลงไป โอ้โห โอ้โถ โอ้แน่นอนแน่นอน นั่นเถือกจังหวะมาถอยจากรถนะเว้ย โอ้สุดยอดสุดยอด เอาสับกึบ บ่เข่า เข่าแล้วป้าเข่าแล้วเร่งนั่น ทางบัน <coughs> โอ้ โอ้โถเอ้ย โอ้ โอ้ ไอ้ ไอ้บ้าเอ้าโหย แน่นอน อุ้ยสุดยอดสุดยอด ใบมีดนี่ซัวเฮือนหนึ่งบุญแม่ นั่น ถือจังหวะมันก็ถอยจากแล้วแล้วว่า เออ นายนอนยีรีครับ รับประกันความมีแห้ง ก็ป๋าแล้วว่ามือใดบ่ได้เบิ่งเบาบนนี่นอนก็บ่หลับว่าซั่น อ้ายมาเว้าดีเด้อเว้ย นั่นหนีเด้อแล้วว่าสิบล้อก็หนีเด้อสิบล้อ พอแลนใส่ได้ว่าซั่น เอาเน็กคอลงไปป๋า ดำบ่ออกบ่ออกอยู่ต้น เอ้ย โอ้บาดที่ถอยง่ายก็ถอยง่ายอีหลีเนาะ ฟงเดียดเดียดออก เอาจังหวะนี้บูต่อครับ เขาปั๊บ นี่ว้าวยังแต่มันสิยกล้อตัวนี้ เอา มึงอย่าจื้อมาเถอะ เอาไปแล้วครับ ว้าว โอ้ย โอ้เจ้าคุณปู่ แน่นอนอีหลีดิ เอา อีพ่อป๋าเราสิถอย อ๋อมันก็มีระบบของมันคือกันเว้ย เข้าเกียร์ถอยดากแล้วก็ดึงเกียร์ลบทั้งหลังบอแลน เอา จังหวะนี้ล่ะแล้วว่า เขาพอแล้วอีตำแบบ สุดเฮียสุดแห้งบานเอากึบ มันค่ายังอะพ่อ นี่ พวงดง เอ้ย โอ้ โอ้ย เสียงพอนี่ดังแขนดีปะโถเว้ย โอ้แน่นอนแน่นอน ถอยพอถอย เอ้า บาดที่ถอยเมื่อถอยง่ายบานตัว โอ้ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม